สวัสดีครับผมอยู่ผม Numusic นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกีตาร์นะครับผมนะกีตาร์โปร่งนะครับขนาดไซส์ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับตัวนี้เลยนะครับของ คาซุกินะครับผม สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับตัวนี้เป็นของมือสองนะครับผมนะก็สภาพถือว่าสวยนะครับ นี่ฮะไม่มีรอยแตกหักนะครับอ่า อ่าทีนี้มาฟังเสียงก่อนดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่าไพเราะมากๆนะครับผมนะตัวนี้ก็ บอกได้เลยว่าราคานี่คุ้มมากๆนะครับผมนะตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับตัวนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะฮะโอเคตัวต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมาเซลล์สามตัวนะครับผมนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ อ่ะ ตัวนี้ อ่า นี่ครับขนาดสามสิบเก้านิ้วนะครับ เป็นของคาซุกิเหมือนกันนะครับของใหม่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้ อ่าตั้งสายก่อนตั้งสายก่อน เอ่อ วันนี้เรามาแบบเรียวๆเลยนะ ไม่มีการตัดต่อนะครับผมนะฮะ โอเคมา ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เหมือนกันครับผมนะของมือสองสภาพสวยนะครับนี่ สภาพสวยนะครับเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าอะไรสีแดง แดงเลือดหมูประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคไปครับฟังเสียงครับ โอเคนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับโคตรถูกเลยนะฮะมีเหล็กขันคอด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นของมือสองนะของใหม่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้อ่ะตัวต่อไปนะครับมา ย้ำนะครับนะฮะสามตัวนี้ราคาให้ราคาเท่ากันเลยนะครับนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่าพร้อมเล่นเลยนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนสายให้ใหม่แล้วนะครับ โอเค อ่าตัวนี้สวยตัวนี้สวยขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้ นะฮะสวย ตัวนี้ก็ของใหม่นะครับของใหม่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะ จัดไปเลยครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้มีอยู่สามตัวเท่านั้นนะครับ ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับต้องตั้งสายก่อนนะครับผมนะเพิ่มเพื่อความชัวร์ โอเค ตัวนี้ยี่ห้อมาติลีนะครับผมนะฮะด้านด้านหน้าจะเป็นไม้อ่าสพุตนะครับผมนะฮะ นี่ครับไม้หน้าขาวนะครับ มาฟังเสียงดูนะครับ โอ้ เสียงค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับผมนะขนาดไซส์ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับกับมาติลี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะมีมาสามตัวนี้นะฮะราคานี้นะนะครับผมนะก็ สั่งซื้อได้นะครับจากร้านNumusicนะครับผมนะอยู่ เลียบกาญจนาภิเษก หกทับหนึ่งนะครับแถวๆรามอินทรากมแปดนะครับซอยคูบอนเข้ามาได้เหมือนกันโอเคก็ชื่อบัญชีนะครับผมนะชื่ออนุชาวิเชษฐพงศ์เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ